เหลี่ยมที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นอาท่าเรือนะครับ หลังเท้านะครับ ส่วนฝั่งหันหลังมาเป็นกระติบน้อยพระรามสองกับตะพุทธบูชานะครับ ปักเขาให้เรียบร้อยเสือไปอาจเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเตะมาจากสายขอดโอ้โหเรียบร้อย สุดยอด เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งยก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  ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห5-2นะครับเอาเสิร์ฟไปอาจเปิดหนึ่งยกสองปักเขาให้โอ้โหเตะมาจากช่วงท้ายคอร์ด เอาเปิดหนึ่งยก ปักเขาให้เรียบร้อย2-5นะครับ เขาอาจเสิร์ฟมาตาเปิดหนึ่งกระติบยกเข้าไปยกไปเข้าด้วยโอ้โหเต่าตายังเอาตัวรอดได้แต่เต่าอาร์ตเปิดแตกนะครับ5-2นะครับ เปิดหนึ่งยก เอาเตะมาเจ้าตาเปิดแตก โอ้โห2-5นะครับ อาร์ตเสิร์ฟมาตาเปิดหนึ่ง กระติบยกเข้าไปเจ้าตาปักเขาให้เรียบร้อย5-2นะครับ กระติบเสิร์ฟไปอาร์ตเปิดหนึ่งยกสองปักเขาให้อุ้ยโอ้โห เอาละครับเข้าสู่เกมกันเนี่ยขันต่อนะครับเอายกเข้าไปปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห5-2นะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอา ยก เอาเข้าไม่ข้ามไปแล้วครับ6-2แล้วครับตอนนี้7-2กระติบเสิร์ฟมา อาจเปิดเอาไปแล้วครับ8-2แล้วครับกระติบเสิร์ฟมาออกนะครับ2-8นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยก เอายังอยู่ที่เจ้าอาร์ตละครับที่เนี่ยเอาไปข้างหลังกระติบเปิดหนึ่งยกสอง ปักเขาให้ ไม่ได้นะครับไม่ใช่ลูกหลังเท้านะครับ3-8นะครับเป็นที่โทรศัพท์นะครับ เปิดหนึ่งยก เอาแล้วยืออาร์ตปักเขาให้เรียบร้อยมาอีกแล้ว เปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้มาแล้วโอ้โห เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง โยโอ้โห ไปแล้วครับ9-4นะครับลูกเสิร์ฟของเจ้ากระติบได้มาหลายลูกนะครับจากการเสิร์ฟนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งยกสอง เอาแล้วครับลูกลาวดอฟนะครับโอ้โห4-9นะครับ ห่างกัน5แต้มนะครับ ตัวอัดเสิร์ฟไป เปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเข้าให้เรียบร้อย9-4นะครับ โอ้10-4แล้วนะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสอง เอาแล้วครับกระติบยกเข้ามาเจ้าตะปักเข้าให้โอ้โห ไป แมน ปักพุทธไทยสงฆ์ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับโอกาสไล่ทันยังมีนะครับแต่อาจ จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้เรียบร้อย11-5ออก เอายกเข้ามาเจ้าตะเตะเรียบร้อยไหมไม่เรียบแล้วครับเตะเข้าใจเน็ตนะครับ6-11นะครับเอาห่างกัน5แต้มนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอายกห่างเตะมาเปิดหนึ่งยกสองปักเขาให้เรียบร้อยมาแล้วอีกหนึ่งแต้ม แต่ก็นะครับลูกกลมๆ12รูอะไรก็เกิดขึ้นได้ เสิร์ฟไป เปิดหนึ่งยกสองอ่ะยกไม่ดีเอาเตะเข้ามาออกเอาแล้วไงครับ เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ เอาเสือไปหยอดเอาเจ้าตาเปิดกระติบยกห่างเจ้าตาเตะมาเอาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว แฟนที่ชื่นชอบอาท่าเรือส่งกำลังใจแรงเชียร์มาได้นะครับเจ้าอาท่าเรือจะเป็นฝ่ายส่งลูกครับขอบคุณทั้ง77ท่านนะครับ9-11เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้เอาโดนเกี่ยวเอายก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 เตะไป โอ้โหเจ้าก็ออกนะครับโอ้ อยู่ที่เจ้ากระติบน้อยนะครับ นำอยู่11-9ถ้าเสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้มขึ้นแท่นทันที ติ๊บเติมมาเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งเอายกสองลาวดอบเรียบร้อยโอ้โห9-11เอาเสิร์ฟไปแล้วกระติบเปิดหนึ่งเอาวิ่งเอาแล้ว เดาแล้วครับตอนนี้10-11เอาเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้โอ้โห ยังล็อกได้อยู่แล้วครับเจ้ากระติบน้อยพระรามสองเอาละครับ11-10เอาเปิดหนึ่งยกสอง ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสอง ปักเขาให้เรียบร้อย อยู่11-10กระติบเสิร์ฟมาเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งเตะโอ้โห12-10เกมไม่เกม เปิดหนึ่งยกสอง ปักเขาให้10-12ลูกเสิร์ฟต้องมานะครับของเจ้าอาร์ตท่าเรือเพื่อจะไล่ทันให้ทันเอาเปิดหนึ่งเจ้ากระติบโยกเอาโยกห่างเจ้าตาเตะออกเอาแล้วว่าแล้วครับตอนนี้ เจ้ากระติบยกไม่เข้ายกห่างเจ้าตาเตะออกนะครับ11-12ต่ออาร์ตเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปักเขาให้โอ้โหเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ12-11แต้มเดียวเกมแมตช์พอยต์อีกครั้งหนึ่งเอาเสิร์ฟมาเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งยกสองเอาลาวดอบเรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปเจ้าเปิดหนึ่งกระติบยกขึ้นมาเจ้าตาเตะเอาโอ้โหเจ้าอาร์ตเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ ตู้บูชาวันนี้ เอาเปิดหนึ่งยกสอง ปักเขาให้เรียบร้อย